ปีใหม่ไปไหนดี วันนี้เราพาไปดู ห้า พิกัดเที่ยวปีใหม่ใกล้กรุงเทพ ขับรถไม่ไกลจะไปเช้าเย็นกลับหรือค้างคืนก็ชิล ว่าแต่มีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย เริ่มที่ซาฟารี ปาร์ค แอนด์ แคมป์ สวนสัตว์เปิดแห่งแรกในกาญจนบุรี ด้านในถูกแบ่งเป็นโซนสัตว์ชนิดต่างๆ แต่โซนที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือโซนป่าซาฟารีที่ต้องขับรถหรือนั่งรถบัสของทางสวนสัตว์เข้าไป โซนนี้ก็จะมีทั้งเสือสิงโตม้าลาย กวางยีราฟ พร้อมกิจกรรมให้อาหารสัตว์อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ก็ยังมีทัวร์ยีราฟแบบ ไพรเวท ที่ให้บริการรถส่วนตัวนำเที่ยว สามารถใกล้ชิดยีราฟและม้าลายได้มากขึ้นอีกด้วย รับรองว่าได้ภาพประทับใจแน่นอน ส่วนสายคาเฟ่เที่ยวใกล้กรุงรอบนี้อย่าพลาดศยามะอยุธยา บูติคโฮมสเตย์ในบ้านเรือนไทยที่ด้านในมีศยามะคาเฟ่เป็นคาเฟ่สไตล์ไทยโมเดิร์นริมน้ำที่สายคาเฟ่ต้องมา hopping ตัวร้านเป็นบ้านทรงไทยร่วมสมัยอายุกว่าร้อยปีเลยนะคะ มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายโซนทั้ง indoor แล้วก็ outdoor พร้อมบริการเครื่องดื่มเบเกอรี่ครบครัน บรรยากาศดีมีมุมชิลริมน้ำ สามารถชมวิวพระปรางและเจดีย์เก่าของวัดพุทธไทยสวรรค์ได้ด้วย ใครชอบถ่ายรูปมาที่นี่ได้ feel แบบไทยๆ มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเล่นเยอะเลยค่ะ หรือจะแต่งชุดไทยสวยๆ มาแก๊งกันที่เมืองโบราณสมุทรปราการ แหล่งรวมสถาปัตยกรรมจากทั่วไทยแบบครบถ้วนทั้ง สี่ ภาคมากกว่าร้อยสถานที่ ไม่ต้องไปไหนไกลรวมอยู่ที่นี่แล้ว เดินเล่นถ่ายรูปได้ทั้งวัน มีทั้งโซนเข้าชมฟรีและก็โซนจ่ายเงินนะคะ แต่บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ไปต่อกันที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง บรรยากาศดีจนได้ชื่อว่าปางอุ๋งสุพรรณ ใครที่มีวันหยุดน้อยแต่โหยหาการพักผ่อนที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะกับการมาแคมปิ้ง ด้วยทัศนียภาพของรอบอ่างเก็บน้ำต้องบอกเลยว่าความสวยงามไม่แพ้ที่อื่นเลย จะตั้งแคมป์หรือนอนแพก็เลือกได้ แต่ถ้ามาแบบ one day trip ก็มาล่องแพชมธรรมชาติสวยๆกันนะคะ ปิดท้ายกันที่ณสัทธาอุทยานไทยจังหวัดราชบุรี อุทยานกลางแจ้งที่บอกเล่าประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยผ่านประติมากรรมและหุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าของจริง พร้อมตะการตาไปกับความงามของหมู่มวลดอกไม้ที่บานสะพรั่ง สายถ่ายรูปเตรียมชุดเตรียมแบตกล้องมาให้พร้อมเลยนะคะ ได้รูปจัดเต็มแน่นอน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ